พะแพ่ม พะแพ่มสวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดทะลุ 2,000 แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้น สำคัญมากนะครับช่วยกันนะครับป้องกันนะครับเว้นระยะห่างใส่แมสนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับเราต้องช่วยตัวเองกันแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ปกป้องตัวเองรักษาตัวเองไว้นะครับอย่าไปติดนะจ๊ะโอเคด้วยความปรารถนาดีจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลาและนี่ครับ TS 911 ว้าวนะจ๊ะเชื่อใจมั่นใจได้เรื่องการเบิกถอนไม่มีมั่วไม่มีซีซัวนะครับสนใจทักไปเลยที่แอดว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะเอามาวันนี้เราเข้าที่ 3,000 นะครับมาเรามานี่เลยห้อง Expert อีกแล้วเอามาโอ้โหเข้ามาจังหวะก็ แม่ จังหวะแบบ ด่านวอร์มปืนอ่ะน้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เอาเถอะมันก็จำเป็นต้องเล่นก็คือต้องเล่นครับเอามา ตั้งไปเลยนัดละ10 บาทมาลองดูกัน ช่วงนี้คนชอบถาม inbox มาน้าทำไมเล่น10 บาทไม่เล่นแบบ นัดละ 2-3 บาทแล้วเหรอนะก็บางทีก็เล่นนะครับบางทีก็เล่นน้าจะไปเล่นอยู่ใน Fishing God มากกว่านะนัดละแบบไม่แพงนะเพราะว่า Fishing God มันเร็วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะว่ามันมีด่านบอสเยอะก็ยิงหนักๆพอไหวอยู่นะจ๊ะอ้าวระหว่างเปลี่ยนน้ำขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะจ๊ะตอนนี้นะครับ TS 911 ว้าวนะจ๊ะเขามีโปรโมชั่นนะจ๊ะสมัครสมาชิกใหม่กับ TS 911 ว้าวนะครับรีบเลยรีบเลยทักไปเลยแอดว้าวว้าวว้าวนะครับสมัครแค่50นะครับรับโบนัสไปเลย 100% คือโบนัสอีก50 บาทนะครับหรือถ้าบอกโอ้ย50มันน้อยไปอ้าวนะขอ100ได้ไหมได้จ้ะทักไปเลยจ้ะแอดว้าวว้าวว้าวนะครับสมัคร100ได้โบนัสอีก100นะครับอ้าวอ้าวหยุดบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับก็มายิงปลาเล่นก็ได้ผ่อนคลายผ่อนคลายแต่อย่าหมกมุ่นนะจ๊ะเอาแค่เบาๆถึงเป้าแล้วพอถึงเป้าแล้วก็หยุดไม่ว่าถึงเป้าได้หรือเป้าเสียก็หยุดนะจ๊ะปลามีให้ยิงทุกวันนะครับน้าบอกคำนี้ตั้งแต่วันแรกที่น้าทำคลิปแล้วนะจ๊ะว่าปลามีให้ยิงทุกวันนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องหัวร้อนเอาแตกแล้ว เข้าที่เราเยี่ยม หมุนดีๆหมุนดีๆโอ้1,100อ่ะไม่เป็นไรทำทุนทำทุน เอาโหวันนี้ด่านมังกรแตกดีเหมือนกันนะเนี่ย แตกทั้งบอสมังกรเอ้าเฮ้ยแตกดีแต่ได้น้อยคืออะไร มา ใครได้ล่ะเหล่าซีเยี่ยมไปเลย ตัวที่2มาเท่าไหร่ โอ้600 1,200เมื่อกี้ได้1,000นี่ได้ 1,200อ้าวดี ทะลุเป้าแล้วเนี่ยออกไหมเดี๋ยวก่อนอ่ะ ขอจบฉากแล้วกันถ้าจบฉากทะลุ 4,500 คือออกนะเพราะว่าทะลุ 50% นะครับอย่างที่บอกทะลุเป้านะคือ 50% นะพอนะครับ อ้าวล่วงไปแล้วไม่ทะลุแล้วสงสัยได้ต่อฉากต่อไป <laughs> อะไรวะนะเอามาช็อต เพื่อนก็เอ้าโอ้กำลังจะบอกเพื่อนก็ไม่ช่วยยิงดีไม่ต้องช่วยยิงนะยิงคนเดียวแฮตทริกมังกรมาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้โห 3,000 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหรือทะลุไปเลย488จบ 3,000 ครับโอเคก็ อย่างที่บอกครับพอนะครับหยุดนะจ๊ะหยุดนะจ๊ะ อย่างน้านี่เห็นไหมพอแล้วมีตัวมาก็ไม่เอาละพอละโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ happy นะจ๊ะเข้ามา 3,000 นะครับออกที่ 7,050 กำไรมาเหนาะๆ 4,050 บาทนะจ๊ะโอ้บวกขนาดนี้ก็ต้องออกแล้วล่ะเนาะไม่รู้จะอยู่ทำไมอ้าวอย่าลืมย้ำกันอีกทีนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้น้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะครับมี2ช่องนะจ๊ะมีช่องนี้คือน้าอ้วนก๊วนยิงปลาที่รับชมอยู่นะครับกับอีกช่องนึงคือน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2นะครับแล้วก็อย่าลืม ระวังตัวเองรักษาตัวเองนะครับดูแลตัวเองห่างไกลจากโควิดนะจ๊ะอ้าวเปลี่ยนน้ำแล้วด้วยถ้าอย่างนั้นก็ไปแล้วครับ